คนบ้านนอก สวัสดีครับ ครับผม กับบรรยากาศแลงๆ พี่น้องนะครับ กำลังจะไปกรีดยางครับ นะครับ มาใส่ตุ้มกุ้งไว้เด้อพี่น้อง ครับ ใส่ไว้สองหมายครับ นี่หมายสระนาเจ้าของแล้วพี่น้องนะครับ น้ำลงแล้วพี่น้องนะครับ เหลืออยู่ประมาณพอเพียงแอวนี่แหละครับ นี่ครับ ป่ายางเฮานะครับ กรีดยางเสร็จแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องนะครับ ที่แรกผมว่าสิเอายามกลับไปนำ คือสิบ่ยามดอกพี่น้องนะครับ จั่งสิ คันแม่นสิยามก็สิยามจักหลังหนึ่งแหละพี่น้องนะครับ พอได้ คันมันพอก้อยก็สิเอาไปจักก้อยหนึ่งนะครับ นะครับ บรรยากาศแลงๆ ครับผม เปิดคลิปแบบเรียวๆ ครับ <laughs> บ่มีหยังหลาย เลิกงาน 5 โมงแลงออกก็เลย โอ้ย ไปใส่กุ้งไว้ก่อนนะ พอได้กินว่าซั่น สองหมายครับผม หมายสระทั้งสองเลยพี่น้องเด้อนะครับ ยามน้ำลดน้ำแห้งครับผม ช่วงนี้ เพราะว่ามันฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องเนาะ นะครับ ป่ายางผมล่ะพี่น้องนี่ พุ้นครับ แม่นเบิดพี่น้อง อ้อมพุ้นครับ ยางกะ คันมันรวมเอาทุกต้นเลยพี่น้อง เกือบ 4,000 ครับ แต่ว่าแบ่งกรีดเป็นมื้อพี่น้อง กรีดมื้อละ 600-700 ครับ กรีดเบิดบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เมื่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งสวนที่ผมกรีด ผมไปกรีดสวนพู้นครับ สวนทางหม่องเฮาปลูกของไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับผม ไปครับ นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง นี่กรีดเมื่อคืนนี่ครับ มีดสองพี่น้อง เคิ่งโปแล้ว เลยเคิ่งโปแล้วครับ ยางผมก็สิปลูก จะเป็นเน้นเป็น 251 เนาะพี่น้องเนาะ 251 ต้นขาวครับ ต้นแคะนะครับ อาศัยว่าออกหลายเลยเหรอพี่น้องนะครับ นี่ครับ แม่นเบิดนี่พี่น้องนะครับ ซุมนี้ยางเปิดใหม่ครับ เปิดปีนี้ครับผม ก็พามาเบิ่งอาชีพหลักละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานนี่เป็นอาชีพเสริมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อาชีพหลักแท้ๆ นี่มันกรีดยางนะครับเด้อ เฮ็ดก่อนหมู่ตั้งแต่พุ้นครับ ยังเรียนอยู่เนาะพี่น้องนะครับ โอ่งเฮา นี่ ทางนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นข่าเฮาปลูกไว้ใน บ่ได้หดน้ำนี่พี่น้องนะครับ ก็งามอยู่ครับ เป็นบ่อบาดาลครับ เป็นไฮ่นาของเฮาปลูกข้าว 2 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นครับ เฮากรีดสวนข้างหน้าพี่น้องครับ อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้อง แต่อันนี้บ่ทันได้ฮอดมื้อครับ ต้องกรีดสี่เทื่อครับ จึงสิครบทุกต้นนะครับ กรีดสี่มีดครบทุกต้นพี่น้องนะครับ แบ่งกรีดเอามันหลายครับผม 600-700 แน่ อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับเด้อ อ้อยสุพรรณ สุพรรณ 50 ครับ นะครับ เบิ่งแบบเรียวๆ พี่น้องครับผม บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับช่วงนี้ เพราะว่างานประจำก็หนักแล้วครับ แต่ถึงมาเฮ็ด ถึงเฮ็ดงาน ถึงกรีดยางพี่น้อง โอ้ย นะครับ บ่มีเวลาได้พักผ่อนพี่น้อง แต่ว่ามื้อใดเป็นวันหยุดนี่สิอัดคลิปจัดๆ ให้เลยพี่น้อง พู้นครับ พู้น แม่บ้านกรีดยางถ่าพี่น้องนะครับ พี่น้อง อาจจะมีเสียงลมเข้าเด้อครับเด้อ ครับ แม่นเบิดล่ะพี่น้อง นะครับ ยางหลายพี่น้องนะครับ ที่เกือบ 60 ไร่ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งแบบคร่าวๆ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ให้เบิ่งคร่าวๆ ประมาณนี้ครับ อันข้างหน้านี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง อันข้างหน้านี่เป็นของพ่อลุงครับ แต่ว่าดินเดียวกันล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่ายายเพิ่นแบ่งให้ลุงกรีดนะครับ แบ่งมูลกันแล้วเท่าไป แต่ยังเป็นดินพื้นเดียวกัน บ่ทันได้แยกนะครับ ที่โฉนดพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้มีด ตัวนี้จะเป็นมีด 3 นะครับ เอ้ย แม่นครับ ตัวนี้จะเป็นมีด 3 เพราะป่าหม่องเฮาออกมาจากหม่องไปใส่กุ้งงานนี้เป็นมีด 2 ครับ ก็คืออันนี้เป็นมีด 3 ของสวนนะครับ มีด 3 ของสวน ก็ต้องกรีดอีก 3 มื้อจั่งสิครบทุกต้นนะครับ เอาพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกรีดยางก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิไปยก กรีดยางได้แล้วก็สิพาไปยกให้เบิ่งอยู่พี่น้องนะครับ พาไปยกให้เบิ่งอยู่ ว่าเฮาสิได้หมานกุ้งบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตกรีดยางครับผม <laughs> เฮ็ดอาชีพประจำครับผม จั่งไปถ้าลุ้นตอนเฮาไปยกมุ้งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยครับผม ครับผม กรีดยางเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ กะสิพาไปยกกุ้งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ก้อยแลงครับ กะมื้ออื่นเช้าจั่งสิมายกเบิดนะครับ มื้อนี้กะสิยกก่อนจักหลังสองหลังครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ มากับแม่บ้าน <laughs> นะครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ โอ้ มียอดซับสไครบ์สุดยอดพี่น้องนะครับผม ใกล้สิฮอด 500 แล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้จะได้สู่ความเป็นจริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ใกล้ฮอด 500 ซับแล้วครับผม โอ้ รู้สึกดีใจหลายครับผม ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ มาซอยให้กำลังใจครับ มากดไลค์ซอยกันครับผม ไปครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปยามกุ้งครับ ไปยกจักหลังสองหลังนะครับ จะไป
ออกค่ะวะ
โอ้ย ยางมีด 3 พี่น้อง <laughs> เราจะเบิ่งยางมีดที่ 3 ครับ เนี่ย สิเต็มโป๊ะแล้วพี่น้อง นะครับ 251 นะพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ ออกดีครับผม ช่วงนี้ เอาครับผม เดี๋ยวจะพาไปยกตุ้มกุ้งเบิ่งจักหลังเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่จักหลังก็จักเตะก้อยพู้นแหล้วพี่น้อง จักหลังก็ซ้ำนะครับ ใส่ไว้หกเจ็ดหลัง แล้วสิได้ยกให้เบิ่งพี่น้องครับ จะไปหมายแรกนะครับผม ใส่ไว้ประมาณหกเจ็ดหลังพี่น้องครับผม ไปครับผม ไปฮอดหมายแรกกันเลยครับผม ขออนุญาตเดินทางนะครับ อะไรวะ
มันมืดเลย โอ้ ลืมเปิดแฟลช
ยอด หลังเดียวนี่พอเลยครับ
ใส่ละคน
โอ้ พี่น้อง หลังเดียวครับ หลังเดียวพอเลยพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เอ้า หลังเดียวครับ ยอดครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ ได้ปะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวพามายามอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้พี่น้อง
ปาด
หลังนี้ครับ เป็นขีดพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ครับพี่น้อง สองหลังครับ เห็นบ่ล่ะ พี่น้อง สองหลังครับ ก้อย ประมาณ 2 ขีด ถึกหลังละขีดแล้วพี่น้อง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวไปยังมาถ่าลุ้นกันอีกมื้ออื่นเช้านะครับ สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตกลับไปเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้องนะครับ มื้ออื่นมาถ่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม ถ่าลุ้นมื้ออื่นครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ พามายามกุ้งพี่น้องนะครับ ไปลุ้นนำกันครับผม หลังแรกจะเป็นจั่งใด จะหมานบ่นะครับ เมื่อคืนเฮาก็ได้ไปพอสมควรครับ หลังที่เฮามาใส่ไว้ก่อน เฮามายามให้เบิ่งเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม พี่น้อง เป็ดครับ ขึ้นไปเหยียบเทิงหลังมุ้งเฮา มุ่นเอเล่พี่น้อง โอ้ย มึนคักมึนแน่ มันขาดเบิดครับ ไอ้มุ้งเฮา ผมฮู้จักแล้ว ทีแรกผมว่าอีปู มันบ่แม่น เป็ดนี่แหละครับ มันแทงปากมันลง พี่น้องเห็นบ่ นี่ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ นั่นมุ้งเฮาขาวๆ พี่น้อง ครับผม หลังแรกเฮา ผมก็ว่าอยู่ มันขึ้น จากผมวางไว้ มันเห็นหลังนะครับ อันนี้บ่เห็นหลังเลยพี่น้อง เป็ดมันขึ้นเหยียบมันกินนะครับ ไปครับผม ลุ้นหลังแรกกันเลยครับผม จะเป็นจั่งใดพี่น้อง หลังนี้พอมีตัวครับ เพราะว่าเมื่อคืนเฮามายามไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่ง ขาดเบิดครับ เป็ดเอาปากแทงลงเนาะครับ นี่ครับ หลังแรกเฮา พี่น้อง เก็บก่อนครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับ พี่น้อง เฮาต้องมาทางพี้ครับ โอ้ เป็ดมันนั่น มุดกินกุ้งเฮาพี่น้องนะครับ บ่ยังจักโตพี่น้อง เป็ด โอ้ คือฮ้ายแฮงแท้วะ มันมุดกินกุ้งเฮาพี่น้อง แม่นเบิดครับ นี่ครับ เอาพอได้อยู่พี่น้อง เก็บก่อนครับผม ไปครับ โอ้ย เป็ดมันคือฮ้ายแท้วะ ทีแรกผมคิดว่ากุ้งมันออกครับ ผมมาสายเนาะ มื้อนี้ผมมาพ้อฝูงเป็ด มันมุดกินกุ้งเฮาแหมพี่น้อง มุด นี่ครับ มุดแบบ มุดดำกินนะพี่น้อง ผมจักสิใช้คำใด มันฮ้ายอีหลี พอได้อยู่ครับ หลังนี้ก็ได้ พี่น้อง เก็บก่อนครับ โอ้ย ถ่ายยากพี่น้อง <laughs> เก็บก่อนครับผม ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ นี่ สองหลังติดกันพี่น้อง มันก็ยังมัน น้ำเหยียบพี่น้อง เบ็ดก็ได้ ถืกบ่ล่ะ มันคือน้ำเหยียบคักเหยียบแน่แท้พี่น้อง โอ้ นี่ เป็ด มาใส่ปะ ต้มเป็ดเป็นค่าปรับบ่เหรอพี่น้อง นี่ครับกุ้ง หลังที่ 5 ของเฮาพี่น้อง ครับ ได้ขี้เงียพี่น้อง กุ้งก็พอได้ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง กุ้งก็พอมีตัวครับผม หลังนี้ เก็บกันครับ ให้มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง หลังที่ 6 ครับ หลังสุดท้ายครับผม เป็นจั่งใด โอ้ ขี้เงียครับ ลงเข้าไปข้างในพี่น้อง บ่ถืกครับ หลังนี้ หลังนี้บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งมันถืกเป็ดแหบ หลังนี้บ่ถืกพี่น้อง บ่ถืกเลยครับ เป็นเดือดเตือด เก็บกันครับผม พี่น้อง <laughs> ผมย่างกายครับ หลังที่ 7 ครับผม หลังที่ 7 ผมว่าผมใส่หกหลัง ผมใส่เจ็ดหลังซะบ่ หม่องนี้ เอ้า มันมาเด้อ หลังสุดท้ายครับ แตกสวดบ่ โอ้ เป็นจั่งใด บ่มีพี่น้อง หล่อมแหลมมากเลย นะครับ หล่อมแหลม หล่อมแหลมพี่น้อง อ่ะ เก็บกันครับผม บ่หมานครับหลังนี้ หลังสุดท้ายครับ หลังที่ 7 ครับ จั่งไปถ่าลุ้นหมายป่ายางบ่ เอาผม ครับผม ครับผม มาครับพี่น้อง พามายามครับ ฮอดสวนแล้วครับ เบิ่งน้ำยางพี่น้อง โอ้ย จั่งใดเนาะ ครับ ยังย่อยอยู่พี่น้อง ครับ ออกดีครับผม ยามหนาว ครับ ต้นนี้บ่ออกพี่น้อง อ่ะ ครับผม ไปครับ เดี๋ยวสิพายามตุ้มพี่น้องครับ สระน้อยเฮาอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับ อยู่ข้างหน้าเฮาเลยพี่น้อง จั่งใด ครับผม ยังอยู่ดีครับ อึบ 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 อ่ะ ครับผม พี่น้อง หลังแรกจะแหกหมานบ่พี่น้อง สี่หลังสุดท้ายครับผม ใส่ทั้งเบิด 11 หลังครับผมมื้อนี้ อ่ะ สี่หลังสุดท้ายเป็นจั่งใดครับ โอ้ โอ้ พี่น้อง ถืกอยู่ครับ แป๊บนึงนะพี่น้อง โอ้ สุดมือ สุดมือ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับ อุ้ย ทั้งกุ้งทั้งปูพี่น้องเอ้ย พุ้น อีปูก็แตกสวดๆ ครับ พุ้น กุ้งก็ได้ ปลาขาวก็มีเด้อพี่น้องนะครับ อ่ะ ครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หาหม่องวางก่อนครับพี่น้อง โอ้ มันตาชั่งมันฟันสั้นครับผม ตาฝั่งมันชันครับ ครับ รวมครับผม รวม รวมลงไปลูก ลงไป เป็นไงล่ะพี่น้อง คักคักคักครับผม อ่ะ ขออนุญาตเก็บกันครับผม สุดยอดครับ หลังแรกกะหมานแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังแรกเฮา ต่อกันเลยกับหลังที่สองครับผม นี่ใกล้ๆ กันพี่น้อง ใกล้ๆ กันนะครับ ใกล้ๆ กันครับ เดี๋ยวหาหม่องวางก่อนพี่น้อง ครับ แก้เชือกแป๊บหนึ่งพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ลุ้นพร้อมกันครับผม แตกสวด อื้อ พี่น้อง ฟังเสียงครับ ฟังเสียงพี่น้อง โอ้ หลังนี้ไหม สุดยอดเลยพี่น้อง นี่เด้อ หลังนี้ เหมือนเดิมครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขาวจากภาคพี่น้อง น่ะ น้องเห็นบ่ โอ้ย หลังนี้แหม <laughs> หลายครับหลังนี้ อีปูซี่ครับ โอ้ ถืกใจผู้เฒ่าครับ <laughs> ตากับยายผมมักขนาดนี้พี่น้องนี่ เนี่ย เพิ่นจ่มอยากกินเอาะอีปูว่าซั่น ป่นอีปูครับผม เอา สมใจผู้เฒ่าแล้วครับผม ผมก็ดีใจแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บกะปูเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอากะปูออกแล้วพี่น้อง โอ้ย หลายครับ หลังนี้ เป็นขีดครับ <laughs> สุดยอดครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เราไปลุ้นหลังต่อไปครับ นะครับผม ตัวนี้นั่นจะเป็นหลังที่ 10 ครับ กับหลังที่ 3 ของหมายสระน้อยเฮา หมายนี่ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งครับ ป๊าดโธ่ ถืกใจสุดก็แม่นอีปูเลยพี่น้อง <laughs> ยามนี้ พุ้นครับ เต้นดองๆ แดงๆ พี่น้อง ปลาขาวครับ โอ้ ปลาขาวก็สิได้หมกอยู่นี่พี่น้อง นะครับ หมกหน่อยหนึ่งอยู่ อ่ะ นี่ผมเอาอีปูออกก่อนครับผม เอากะปูออกก่อนเนาะ สักครู่นะครับเด้อ เราจะรวมกุ้งให้เบิ่งครับหลังนี้ โอ้ หลายอยู่พี่น้อง มาครับพี่น้อง หลังที่ 4 ครับ แต่ฮูกะปูเด้อพี่น้อง นะครับ จุ๊บป้องจุ๊บแป้งนี่ครับ แต่ฮูอีปูเด้อครับ <laughs> หลายครับ ฮูอีปู พี่ครับ ขุดใหม่ก็มีพี่น้อง นี่ครับ น้ำเริ่มลดเนาะ อีปูก็เริ่มขุดฮูพี่น้อง ครับ นี่ เพราะว่าทางพุ้นเป็นหินครับ มันขุดบ่ได้พี่น้อง ทางนี้มันจะเป็นดินจักหน่อยพี่น้อง อีปูเลยอาศัยขุดฮูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พู้นล่ะครับ น้ำบกพู้นล่ะครับ เดือน 5 เดือน 6 พู้นล่ะพี่น้อง ก่อนฝนสิมาพู้นล่ะครับ จั่งสิพามาขุด <laughs> ขุดอยู่ข้างสระเฮานั่นล่ะพี่น้อง อ่ะ ก่อนหน้านี้ ทึบ โอ้ย หลายสู่หลังพี่น้อง สุดยอดครับ เอา ไปพุ้น เฮาไปพุ้นพี่น้อง ทางนี้มันบ่มีหม่องย่าง โอ้ หลายๆ ครับ อีปูยามนี้นี่ ก็เป็นอีปู เจ้าไปก่นปูนี่ก็ โอ้ย เขาขายโล 120 ครับ 150 พี่น้องบ้านผม <laughs> อีปูก่นครับ แต่คันเป็นอีปูสระจั่งซี้โล 80 ครับ ไปซื้อมาให้ผู้เฒ่าเหมือน โอ้ ผมจนฮ้องจาก อีปูแพงคัก <laughs> แพงกว่าปลาพี่น้อง อีปู อีปูยามนี่แพงเด้อพี่น้อง โอ้ ครับ พอได้ให้ยายครับผม ให้ยายกับตาครับ แนวของผู้เฒ่าเพิ่นมักจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยนะครับ แนวผู้เฒ่าเพิ่นมักอีปู ป่นอีปูจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง อ่ะ ผมขออนุญาตเก็บปูก่อนครับผม หลังสุดท้ายของเฮาครับผม เก็บปูก่อนครับ ครับผม เก็บเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสรุปผลงานให้เบิ่งเทิงคูสระนะพี่น้อง <laughs> อยู่นี่คือบ่สะดวกครับ ย้านตกพี่น้อง กุ้งเฮาก็ได้พอประมาณอยู่พี่น้องนะครับ 11 หลัง มื้อนี้ ไปครับ เป็นจั่งใด อึ๊บ ขึ้นได้บ่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เบิ่งผลงานเฮากันเลยครับ โอ้ 11 หลัง ผมว่ามีโลพี่น้อง <laughs> หนักอยู่ครับ น่าจะมีโลอยู่พี่น้องนะครับ คันบ่ฮอดโลก็สิเหลือหน่อย แต่ว่าคันมันสิเลยโลก็สิบ่หลายพี่น้องนะครับ หนักอยู่นะครับ เต็มก้นถุงผ้าแยงเฮาครับ กับกะปูพี่น้องนะครับ โอ้ นี่แหละครับ ของแท้ ผู้เฒ่าผมมักขนาดเด้พี่น้องนี่ เป้าหมายหลักเฮาเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่อีปูจักมื้ออยู่พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง ถืกใจผู้เฒ่าครับ ของมักยายผมเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม เอา ครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปขี่รถเบิ่งยางอีกป่าน้อยนะครับ สวนทางพู้นพี่น้องนะครับ สวนทางเฮาขับรถไปเมื่อวานพี่น้องเนาะ สวนทางนี้มันก็ยังออกอยู่ครับ นี่เห็นอยู่ครับผม เราจะพาไปสวนน้อยทางพู้นครับ เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม ฮอดยางป่าน้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ ออกอยู่เด้พี่น้องครับ ออกดีอยู่ครับ มีดสามนะครับ มีดสามพี่น้อง มีดสาม ยังถือว่าออกนะครับนี่ เพราะยางเฮาบ่ได้ทายาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เคยทาแล้วหน้ายางมันตายหลายครับ <laughs> ทางพู้น สวนน้อยๆ ทางพู้นครับ เป็นแถวเลยครับ เอาลองมาทาเบิ่งแถวหนึ่งพี่น้อง นั่นแหละครับ ก็ตายเบิดแถวแล้ว <laughs> หน้ายาง กรีดบ่ได้เลยพี่น้อง บ่ออกครับ เอา ออกอยู่พี่น้องนะครับ ก็เลยซุมื้อนี้มาเปลี่ยนจากหน้ายางมาเป็นเอ็มร้อยนะครับ ยาทานั่นพี่น้องบ่ได้ใช้นะครับ อันที่เขาขายกัน ผมใช้เฮ็ดสูตรเอง เอาเอ็มร้อยมาผสมใส่ผงชูรสพี่น้อง <laughs> แล้วก็มาป้าย ป้าย แล้วก็บวกนมสดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บวกนมสดเป็นนมจืดนะครับ สูตรเฮ็ดเองพี่น้อง มันก็บ่ได้ดีเท่าอันเขาซื้อดอกครับ แต่ว่าหน้ายางมันนิ่มดีพี่น้องนะครับ นิ่มดี นิ่มดีแล้วก็ไหลดีพร้อมนะครับ ยางน้อยครับ อายุหัวก็ 9 ปีพี่น้อง มันก็เปิดกรีดนะครับ ที่จริงก็เปิดกรีดตั้งแต่อายุ 7 ปีพู้นแหล้วพี่น้อง แต่ว่าช่วงนั้นมันน้อยแฮงครับ ก็เลยปิดไปเป็นปี 2 ปี อันนี้เป็นหยังคือใส่สองลิ้นติพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันเคยมีครับ จังหวะแฉลบพี่น้องนะครับ ย่อยปัก คันมันแขนตัวนี้พี่น้อง มันหล่นออกทางข้างนี่ครับ นี่หล่นออกทางข้างแบบนี้ มันสิมาคาตัวนี้ นี่พี่น้อง สิมาคาลิ้นตัวนี้ ย่อยลงคือเก่าครับ นะครับ กันหลายๆต้นครับ เป็นคือกันพี่น้อง ถึงเฮาสิเปลี่ยนลิ้นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ลิ้นนี่ก็ได้เอาออก เอามาจากอันยางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าบ่ได้ดึงออกนะ เอามาจากยางใหญ่ ป่าหม่องเฮาอันนั้นพุ้นล่ะครับ ป่าหม่องเฮาใส่กุ้งนะครับ นะครับ เอ้า เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจักสี่ห้าต้นพี่น้องนะครับ ยางมีดที่ 3 ครับ ก็เคิ่งโป เคิ่งโปครับ มันยางน้อยเนาะ คันเป็นยางใหญ่ ยางใหญ่คือป่าพุ้นนะครับ ไปกรีดไว้สามสี่คลอง หม่องจอดรถใส่กุ้งเฮาอะ อันนั้นออกดีครับ ป่านั่นพ้นยางใหญ่แล้วพี่น้องนะครับ ครับ สิเป็นลูกบอลแล้วพี่น้อง โปนี่นะครับ ก็ถือว่ายังออกดีพี่น้องนะครับ ราคายางกะ ตอนนี้ยางพักชั่วโมงนะครับ บ้านผมมันจะเป็นยางนอนคืนนะครับ กับยางพักชั่วโมงครับผม นอนคืนนี่มัน 23.50 ครับ เห็นเพิ่นขึ้นป้ายเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เขาเจ้าก็เริ่มทยอยกันเอาเข้าลานแล้วครับมื้อนี้ แต่ผมบ่ได้เอาเข้าดอกพี่น้อง ยางบ่ได้นะครับ บ่ได้หลาย แต่ป่าใหญ่พุ้นผมว่าสิเอาเข้าอยู่พี่น้องนะครับ แต่ป่าน้อยนี่คือสิบ่คือดอกพี่น้อง ป่าน้อยตัวนี้ทั้งเบิดมัน 800 นะครับ แต่ว่ากรีดแท้ๆ เนี่ยมันได้อยู่หว่าง 600 กว่าพี่น้อง อีก 100 หนึ่งอะ แต่เทิงหน้ายางตายต้นบ่สมบูรณ์ล่ะครับ ก็สิหว่าง 600 กว่าๆ เกือบ 700 พี่น้อง 690 กว่าละ พอซื้อโปรยางมา 800 มันเหลือบ่หมดพอ 20 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศคร่าวๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ มันก็ยังย้อยอยู่พี่น้อง ก็สิให้แม่บ้านเพิ่นออกมาหยอดนะครับ ผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานนะครับ สิได้เข้าร้านทำงานนะครับ ก็เลยเอาเก็บบรรยากาศเช้าๆ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 ครับ หรือว่ามื้อเลขออกเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับ <laughs> มื้อเลขออกครับผม ตัวดีมื้อวานนี่ก็ได้ยินเพิ่นว่ามาว่าเลข 58 ว่าซั่นพี่น้องนะครับ หลวงพี่บวชใหม่ เพิ่นเป็นญาติทางเมียล่ะ เพิ่นไปบวช ครับ เอ้า ก็สำหรับหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้มาใบ้หวยแต่อย่างใดนะครับ แต่เว้าสู่กันฟังครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สายแล้วครับ 7 โมงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะได้ไปเฮ็ดงานนะครับ อาบน้ำแล้วก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องครับ เพราะว่าจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ ครับผม ต้องเดินสายตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดคลิปครับ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็จะน่าจะได้เฮ็ดคลิปเรื่อยๆ แล้วพี่น้องนะครับ มีเวลาปุ๊บผมเฮ็ดลงแน่นอนพี่น้อง <laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ พุ่งทะยานสู่ 500 ซับนำกันครับผม นะครับ ผมก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ นะครับ ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ที่ให้ผมอยากเฮ็ดคลิปตลอดนะครับ กับมีพี่ป้าน้าชายนะครับ เพิ่นให้โอกาสนะครับ ให้กำลังใจทุกอย่างนะครับผม นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับผม เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะครับผม ให้ผมมียอดติดตามถึง 500 ซับนะครับ กะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เด้อพี่น้องนะครับ ผมกะอยากให้ฮอดมื้อนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะครับผม คลิปนี้ EP นี้ครับผม ขอปิดคลิปแค่เพียงแค่นี้ครับผม วาจาใดที่ว่าบ่สุภาพ บ่ม่วนก็ต้องขอประทานโทษประทานอภัยครับผม สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ สวัสดีครับ